สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับเปลวชาแนลค่ะ บรรยากาศยามแลงใต้ต้น ออโต้ สวัสดีครับพี่ๆ เอฟซีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ใต้ต้นบักอันนะ บักลิ้นจี่ มันมีแมงแคงนี่นี่พี่น้อง นางมีแมงแคง โตแมงแคงเลย ข่อยสิ บัดสิจบคลิปข่อยสิถ่ายให้เบิ่ง มันมีแมงแคง ข่อยว่าสิเก็บถอนมาอยู่ วันนี้เราจะมากินตำบักหุ่งใส่กุ้ง ใส่ตีนไก่จ้ะ พากันไปเลย มันมีแมงแคง พี่เต้ผ่อนลง ปิดของน้องไว้ ผ่อนลงให้อีกให้หน่อย พี่เต้ผ่อนลงให้หน่อย ทีแรกว่าสิไปกินอยู่หม่องท่งนา ว่าสิพาหมู่เจ้าไปจำหุ่น มันยังบ่ฮ่ม ก็เลยบ่ได้ไป รู้นะ มากินอยู่เนี่ย ปกติสิกินอยู่ฮ่มอันบักนาวเนาะ มันอัน ข่อยตัดต้นบักนาวถิ่มละ มันอัน ง่ามันเดไปทางอัน บ้านลูกชายกำนัน มันอันเดไปหลายโพด บรรยากาศยามแลง แมงแคง ผักบ่หลายปานใด อย่ามาโชว์ อัน ไปเฮ็ดเวียกมา ไปตัดหญ้ามา หน้าข่อยคือดำให้พี่น้อง โอโต้ไปเอาน้ำโค้กมากินหน่อย เทใส่มากินหน่อย ขอบคุณครับ โต๊ะไฟเดือง โอ้ โต๊ะหมดแล้วอะ นี่ใส่สิ โอ้ย ลมพัดเลย สิไป หม่องอันกลางฮ่ม หม่องอันไฮ่นาพุ้น มันยังบ่ฮ่ม ลมพัดวีวี ลมพัด แมงแคงน้อยเต็มเลย สิให้หมู่เจ้าเบิ่ง
มันนอนละเมอ เดี๋ยวมันก็กลับมา เล่นกับเพื่อนแล้ว
เอาน้ำมากินหน่อย แดดฮ้อนเนาะ จะกินน้ำหวานๆ วางเบาๆ เล่นโทรศัพท์ก่อน เล็กก็บ่ขาด ค่ะ แม่ยังไม่กินเลย ไอ้นั่นมากินหน่อย ก็ไม่ อัน ไม่ดึงแดง จากอัน ช่องคำมวลชาแนล ตัดมาฝาก เลยต้มไว้ บ่แม่นเสียงฟ้าบ่พี่น้อง ต้มไปแล้ว เสียงฟ้าคือเสียงรถไถ อันสองรถไถมั้ง น่าจะปล่อย ปล่อย เออ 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 จังหวะไถเขาเจ้า ขอกินน้ำด้วยหน่อย จริงจัง ก็ไปเอาน้ำส้มในถังมากินหน่อย หมดแล้วเนี่ย
การเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ครบรอบ 7 ปี
มา
ครั้งแรกในประเทศไทย กับการนำสุดยอดผู้เล่น 77 คนจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศ
เอามา
จ้า พี่เจ บอกให้ผ่อนเสียงโทรศัพท์ลงให้แม่
แม่เอาน้ำส้มมาแล้ว
ขอบคุณครับ ไปเอาน้ำแข็งใส่เอง ปิดเดี๋ยวนี้
เสียงดัง หาผักเลย
ใช้หัวคิดหน่อยสิ เมื่อฝรั่งพูดไทยใส่ฝรั่งจะเป็นยังไง แฮชเนี่ยจะไปลองพูดไทยใส่ฝรั่งดูกันว่าเขาจะฟังออกไหมครับ หรือว่าเขาจะมีพฤติกรรมใส่แฮชยังไงบ้างครับทุกคน ร้านแรกก็จะเป็น KFC ครับทุกคน ไปดูกัน เขาจะใจดีใส่แฮชไหมครับ หรือว่าเขาจะอะไรยังไง ไปลุยดูกัน
Can I take your serve today?
ขอไก่ทอดหนึ่งอันนะครับ ชุดหนึ่งครับ
Online order?
ฮัลโหล เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสำเนียงไทยดูไหม
Can I help you?
Can you hear me?
Partly.
Sorry.
Start it off.
จะทำให้
หนูไม่เอาน้ำแข็ง มันเย็น
One cookie for you?
มันมาส่งน้ำแข็งมันก็เลยไม่
เมื่อฝรั่งพูดไทยใส่ฝรั่งจะเป็นยังไง แฮชเนี่ยจะไปลองพูดไทยใส่ฝรั่งดูกันว่าเขาจะฟังออกไหมครับ หรือว่าเขาจะมีพฤติกรรมใส่แฮชยังไงบ้างครับทุกคน ร้านแรกก็จะเป็น KFC ครับทุกคน ไปดูกัน
ลุกแล้ว
เขาจะใจดีใส่แฮชไหมครับ หรือว่าเขาจะอะไรยังไง ไปลุยดูกัน
ลุกไปเดี๋ยวนี้ ไม่ ข่อยว่าละตั๊ว
แม่จ๋า
ข่อยสิได้ฆ่ากันกับลูกข่อย
แม่จ๋า
มันยาก ครับ ว่าแล้วข้อยสิได้เป็นปอบ
แม่จ๊ะ รถพ่อจ๋า
ให้มันโยนเลย เดี๋ยวเขากลับมานี่แหละ ไปก่อนพี่น้อง ข้อยไปจัดการมันก่อน ไม่เอาเนี่ย
แม่คะ เลย
ขออนุญาตเป็นค่ะ แล้วข้อยกินอันนี้แล้ว แล้วข้อยสิพาเจ้าไปขี่รถเล่นทางถาม คำนั้นมาคำ โอ้ เปิดผูเปิดพุงเลยเนี่ยมัน
ผัก
ผัก เอาหยิบเอาเลย รถก็สิแล่นสวนไปสวนมาเนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าเลิกงาน ทำมือเดียว
ไม่ได้แต่งเลยครับ รถเดิมๆ มาดูเดิมอะไร
ข้อยสิเอาแมงแคงให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน ใช่ละ ตัวแมงแคงไปไหนอะ โอโตะ
อยู่ทางข้างบน อยู่ข้างบนดู แอบดู
นี่เด้ นี่เด้ แมงแคงน้อย กำลังอัน นี่
แม่ระวังแมงแคงข้างหลังอะ
นี่ นี่ แม่ แมงแคง ไหน
นี่ไง
ไหน
กาอยู่ต้นไม้ แม่ เห็นไหมเนี่ย มันเดินต๊อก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 อยู่
พูดนะ แมงแคงได้นี่ แดงๆ
ไหนอะ แดงๆ อะแม่
เดี๋ยว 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 ค่อยกลับกล้องก่อน อย่าฟ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่แมงแคง ไหนล่ะ ไปเซฟละ นี่เด้ นี่เด้ พี่น้อง แมงแคง เทิงๆ พุ้นก็มีเด้อ อยู่นำเทิงๆ พุ้นก็มี
ขึ้นหน่อย อุ้มหนูขึ้นหน่อย แล้วหนูขึ้น
มันมีหลายอยู่ ไม่
หนูเห็น
นี่เด้ อีกตัวนึงนะ นี่เด้ พี่น้อง
นู่น สีแดงๆ อยู่
เดี๋ยวบัดมื้อใดข้อยเก็บ ข้อยสิมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง เฮาไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไง อันนี้เต็มเลย
มันจะจ่ออยู่
แมงแคง
มันเดินเหมือนขี้เลยอะ มันเดินขี้ขี้ แม่มาดูตรงนี้ แม่